มึงตัดผมพันห้ากูไอ้ พันห้าสามคน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเออกูไอ้กตีแต่สมัยคริสตัลแล้วเหี้ยหกร้อยบาท
เอาคนเลยเหรอ โอ้คนละห้าร้อยด้วยนะ
กูนั่งรถเมล์
มันยังมีอยู่ปะวะมึงนั่งรถเมล์ไปตี ไอ้เหี้ย
จัดดูด
มึงมันศาสตร์
ดูดดูดแล้ว ตอนนั้นในกระเป๋ากูมีเงินอยู่แปดร้อยบาท
อ่า
กูจำได้ว่ากูตีอยู่ที่หกร้อย
เหลือสองร้อย
กูเข้าไปถึงปุ๊บกูเลือกเลยความแน่นมากเพราะก่อนแรงมากปักปักของแม่งปัก
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
กูเลือกเลยเอาป้าคนนี้โอ้โห
ป้าด้วยเหรอ
โอ้โหความ ดูด เขาก็บอกอุ้ยลูกเรียกกูลูกเลย อุ้ยลูกไปทำอะไรมากูป้าอุ้ย
เออ
คุณแม่ครับผม
อันนี้ยังไม่เป็นเด็กผี
ยังก่อนดิ
อย่างนะ
หกร้อยบาทนี่ต้องก่อนเด็กผีแล้ว
เฮ้ยโรงแรมสยามเดี๋ยวมันยังมีอยู่มาคริสตัลในพวกนี้มันยังมีอยู่วะ
ตอนเด็กตอนเด็กผีก็พันสองแล้วไม่มีแล้วไม่มีเพชรบุรีแม่งโดนเออทุกนี้แม่งไม่ค่อยมี
มึงทันโรงแรมสยามไหมมีช่วง
พันดิเหี้ยข้างหลังเนี่ย
โคตรดังเลยโรงแรมสยามอะ
ไปแดกข้าวต้มไง
เออเที่ยว อาร์ ซี เอ เสร็จแล้วก็ต้องไป
ใช่แล้วตื่นมาแม่ง
และเด็กที่มาขายพวกนั้นก็คือน้องทำไมมาทำอะไรมาทำงานอย่างเงี้ยน้องบอกว่าอ๋อหาค่ามิกเซอร์ไปเที่ยว อาร์ ซี เอ
ใช่ของกูอ่ะของกูไปทำวิทยาทานไง กูต้องทำวิทยาทานเพื่อเด็กๆไม่ใช่งานงานทำงาน
พูดดูดีพูดดีอาทานอ่าโอ้ทุย
ใช่ที่วันนี้ก็เพื่อนน้องๆเนี่ยแหละอืม
โอ้ เสียสละเพื่อชาติ
เสียสละเพื่อชาติ
พี่เคย ไม่แข็งป่ะพี่
โอ้ประจำ
เคยเคยว่ะเมาไง
ประจำสมัยก่อน
อ่
อืม
เมามากไปหน่อยดื่มมากไปหน่อยแล้วแม่งอยากแต่แม่งแข็ง
า
ใช่
ก็ทำไงครับ
ก็ดูด บอส
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ใช้อะไร
<laughs> บอส ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ต้องให้สั่งเมา <coughs> ก็ถ้าเกิดว่า
เมื่อก่อนก็ยาฝรั่งไงก่อนที่จะมีในเมืองไทยอ่ะ
อืม
ยาฝรั่งเสร็จปุ๊บ
กล้ามาก่อนรุ่นรุ่นรุ่นแรกๆอ่ะไอ้เหี้ยแดกทีปวดหัวชีบหาย
ใช่นั่นไง
ไอ้สัตว์เหมือนจะหัวใจจะวายอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ปวดหัวแล้วกลับกลายเป็นเอาแล้วไม่สนุกอ่ะ
ใช่ มันมันมันบีบใช่มันบีบแล้วก็หลังๆก็มามีของไทยมาทำเองทำเองขายสิบกว่าปีที่แล้วก็เอาของที่มันดีสมมารวมกันนั่นแหละ
มันบีบ อืม อืม
เออ กันเนาะ
เคยเซ็กหมู่กี่คนมึง
โอ้โหเอาจริงๆป่ะเอาจริงๆเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
อืม ผู้ชายคนเดียวนะ
กูเคยผู้หญิงเก้าคนพร้อมกัน
ตอนไหนตอน
อืม
ไม่ได้ตั้งใจเกิดมาเป็นเพย์บอยใช่ไหมตอนนั้นมึงหล่อมากนะตอนนั้นไอ้สัส
ใช่ตอนที่กูออกเพลงไอ้เนี่ย ตอนที่กูออกเพลงไม่ใช่ก่อนโอ้เพย์บอยกับใจนี่กูลอกเป็นตอนสมัยกูออกเพลงไอ้นี่เว้ย
เอาก่อนดีเหรอ เก้าคนแล้วน้องเขาเสร็จหมดเก้าคนปะวะ
โอ้โหตอนนั้นกูอืดไอ้เหี้ย
แล้วมึงกี่น้ำ
เติมเติมเติม
มึงกี่น้ำเก้าคนเนี่ยน้องเขาเสร็จเก้าคนเนี่ย
โอ้โหเหี้ยกูเติมน้ำเดียวก็ยาวแล้วกูเอาเก้าคนกูไปเอาที่ไหนรู้ป่ะพอ นี่กูเล่าให้เลยฟังเลยกูเรียกมาวันนั้นเพื่อนกูขึ้นไปประมาณเจ็ดคนกูเรียกผู้หญิงมาเก้าคน
เออ
กูบอกขอพร้อมกันเก้าคนก่อนเลยมึงเคย
อืม
อะกูให้มาเรียงเหมือนเปียโนอ่ะ ปุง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 ไล่แล้วให้ผู้หญิงแม่งอ้าขาเพื่อนกูก็ยืนดูอย่างเงี้ยไอสัตว์
เฮีย อ๋อเพื่อนมึงไปเลยไม่เอา
ก็ห้องรวมไง
อ๋อห้องรวมไอ้เชี่ยเก้าคนโคตรเยอะเลย
ห้องพี่รวม เก้าคนเดี๋ยวใครกูลองหมดเลยคนพร้อมกัน
อื
พูดแข็งว่ะ
<laughs>
เมื่อก่อนมีหมู่บ่อยเฮียสมัยก่อนอ่ะ
อืมอืมอืมเคยไปเที่ยวไอ้นี่บาร์อะไรนะเรียกนวดที่นวดแล้วมันจะมีชักชักเออนวดกระปูอ่ะเคยไหม
อืม นวดกระปู นวดกระปูเคยแต่แพงเพราะว่า
แพงนะฮะ
พอมึงจะถอดกางเกงมันก็คิดมึงแปดร้อยพอมึงจะถอดเสื้อมันก็คิดมึงห้าร้อยบวกค่านวดอีกเก้าร้อยแม่งล่อไปเกือบสองพันกว่าบาทแล้ว
อ๋อ เอาจริงๆกูถามนวดกระปุกนี่มันเอานะไม่ได้เพราะเขานวดเขาเอาได้ด้วยเหรอ
ได้ ได้แต่ว่ามันชาร์จเพิ่มใช่ชาร์จเพิ่มมันไม่
อ๋อหรือว่าเขาชักให้อย่างเดียวอ๋อ
work ไปเรียกอยากเลย
เออพูดมากเลยไปเลยแม่งเลยเออ
พูดแล้วอยากชาร์จชักโอ้ยมึงทองหล่อเนี่ยเฮ้ยมึงเคยคุณหนูปะวะ
เคยนะ
คุณหนู
คุณหนู
ไฮโซ
อ่าเคยสิแบบพ่อมาส่งแบบที่เที่ยวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มารับอะไรอย่างเงี้ย
เย ถามจริง เย้
ตอนตอนตอนขากลับหนีพ่อกลับกลับกับกูเฉยเลย
สกอยสกอยกับไฮโซมึงชอบอะไร
ก็ ไฮโซจะดูทรงดีกว่าปะวะเออจะสวยไม่สวยผิวดำผิวขาวผมสั้นผมยาวอะไรไม่เป็นไรแต่ขอดูสะอาดดูสะอาด
เอาเอา ใช่ปะ ดู ดูสะอาดก็
แต่ถ้าเหม็นไม่เป็นไรแต่ดูสะอาดแล้วยอมไปก่อน
<laughs> ชอบขาวๆดูสะอาดสะอาดไว้หัว
นะอะไรก็ได้แต่ดูสะอาดอ่าเออไม่ชอบมีกลิ่น
เออ โอเคเด็กชาติ
มึงชอบเหม็นๆเหรอ
ไม่กูก็ชอบสะอาดไอ้เหี้ย
<laughs> เหี้ยถามนึกว่าชอบเหม็นๆไอ้สัส
มึง เอาพี่เหม็นเลยนะกูก็ชอบสะอาดกูก็ชอบชอบเลียไหมชอบเลียไหม
<laughs> มาก
ชอบเลียหิวใช่ป่ะ
ชอบชอบชอบ
มึงรู้ว่าเทปที่ออกไปนี่เดี๋ยวโทรศัพท์มึงดังดังกิ้งเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูจะบอกให้เฮียนี่คนเขาพยายามจะติดต่อมึงเลยนะ
นี่กูพูดกันเล่นๆเลยกันเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุยกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออให้ที่มึงบอกชอบเลียนี่โอ้โหตอนนี้มึง คุณนงคุณนายนี่แบบว่ากระพือกันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
ไอ้แต่เลียคือถ้า ไอ้อดีตไอ้เหี้ย
ตั้งแต่โควิดมานี่ได้ไหม
ไม่เลยว่ะ
เพราะว่า
ก็ไม่อยากออกไปเที่ยวมันไม่มีที่เปิดด้วยไงแล้วมันไม่มีกิจกรรมไม่ออกไปข้างนอกไงแล้วกูว่าอายุมากเลยมั้งกูก็ไม่ค่อย
อืม มึงอ่ะอย่าไปพูดอย่างนั้นอายุเรายังโอเค ถึงเราจะมากเราก็ยังพวก
แต่เยอะปลอมมันสบายกว่านะเว้ยมึงไม่ต้องพาไปกินข้าวไม่ต้องพาไปดูหนังเสร็จก็อุ้มไปล้างแค่นั้นเอง
มึงรู้ว่าเราเราสองคนน่ะเด็กๆมันยังคิดว่าเราแม่งอายุสามสิบต้นๆอยู่เลย
อืม
ใช่ เรายังไม่เป็นลุง
เป็นลุง
อืม <laughs> เออ
มึงเป็นพ่อแล้วไม่เป็นลุง
ไอ้เหี้ยพ่อพิมพ์พ่อพิมพ์พ่อพิมพ์
คุณพ่อคุณพ่อ พ่อพิมพ์พ่อพิมพ์
พ่อพิมพ์วันวันมึงทำอะไรวะปั้นนอกจากไปฟิตเนสอะนอกจากไม่ทำงานไม่ทำงาน
ถ้าถ้าช่วงนี้นะไม่มีอะไรก็ฟิตอยู่แต่บ้าน
อืม
ฟิตเนส
แดกแดกอะไรนะแดกอะไรนะอะไรนะอะไรนะคังฮีชัง
กับอะไรอย่างเงี้ย คังฮีชัง
<laughs> แดกคังฮีชัง
ดูหนังแล้วก็แดกคังฮีชังไปเรื่อยๆนะครับ
มึงชอบดูหนังไหม
กูชอบกูชอบก็อยู่กูชอบอยู่บ้านกูก็จะดูแต่หนังอะไรเงี้ย
ดูหนังฝรั่งเหรอ
ดูหนังดูได้หมดอ่ะดูซีรีส์ดูอะไรหมดอ่ะแต่ว่าน่าจะเป็นซีรีส์ฝรั่ง
หรือเกาหลี ไม่นะทุกวันเนี้ย อ๋อตอนนี้มึงดูซีรีส์ฝรั่งใน Netflix เหรอ
เออก็ส่วนมากจะเป็นช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นดูพวกรายการพวก YouTube อะไรเงี้ยเพื่อเราจะมาเป็นยูทูบเบอร์ไงก็ดูหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออเอาที่มึงแนะนำก่อนซีรีส์ที่มึงแนะนำกำปั้นแนะนำซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ที่แนะนำตอนนี้อ่ะมึงดูอะไรอ่ะ
เอามึงก่อนดิกูอยากจะรู้ว่ามึงมีอะไรแนะนำมั้งเอาใน Netflix ก่อน Netflix
เด็กฟิ Netflix ไม่ค่อยดูว่ะ
อ่ะมึงดูอะไรซีรีส์
กูจะดูเป็นไอ้หนังที่เป็น เขาเรียกนะ spoil อ่ะ
อ๋อ spoil หนังเออสรุปเลย
อ่า spoil หนังอ่ะ เออเพราะว่าสรุปเลยประมาณยี่สิบนาที
เออมันก็เพลินดีนะพี่เออ
เออมันก็เหมือนว่าเปิดไปแล้วก็ฟังแล้วก็กูก็จะหลับ
อ๋อ YouTube ใช่ป่ะ
เออ เป็นแนวนั้นไปอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดว่าดูไอ้พวกเอ่อซีรีส์ยาวๆอ่ะมันจะกินเวลาเว้ยมันจะใช้เวลานานมากแล้วมันจะไม่ได้ทำอะไรไงช่วงนี้นะในช่วงนี้กูต้องมีอะไรทำเยอะ
หนัง
<coughs> ก็ดูพวกนี้ไป
กำปั้นฟังเพลงแนวไหน
ฟังเด็กผี
มาจริงจริงฟังฟังแนวไหนฟังแนวไหนมึงฟังแนวไหน
กูจะเป็นสาย dance ว่ะก็จะเป็น
แดนยังไงเนี่ยกูอยากรู้ฝรั่งฟังแดนเลย
ก็จะ เออกูก็ฟังเมื่อเดี๋ยวนี้กูจะกลับไปฟังยุคเก้าสิบพวกจัสตินพวก
อ๋อจะ
อะไรประมาณนั้นอ่ะอืมไม่ได้ฟังแนว trance แนว
ทุกวันนี้ฟังเนี่ย
อี ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ฟังเพราะไม่ค่อยได้ปาร์ตี้ไงเออ
ไม่ได้ฟังเนี่ยเออ นักร้องที่ชอบที่สุด
จัสติน
จัสตินบีเบอร์
อ่าจัสตินทิมเบอร์เลก
เจมเบอร์เล็ก
อ่าถ้ารุ่นกูต้องทิมเบอร์เลกไอ้จัสตินบีเบอร์นี่มันคนละรุ่นกันกูชอบสไตล์ชอบแนวชอบอะไรเงี้ยเราก็โตมารุ่นนั้นไง
อ่า จัสตินบีเบอร์ อ่า แต่เขาไม่ได้ออกเทปวะเนี่ย
ใช่ใช่ ถ้าเป็น
ไทยนักร้องไทย
ไทย ไทยก็ฟังเรื่อยๆเออกูฟังเพลงเรื่อยเปื่อยว่ะไม่มีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่เหมือนวัยรุ่นว่าเฮ้ยกูชอบคนนี้ชอบคนนี้คือเดี๋ยวนี้ฟังได้หมด
ไม่ค่อยได้ฟังใช่ไหม อืม
อืมฟังไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ชอบอะไรมากมาย
อืม อย่างที่ชอบเล่นที่สุด
เกาหลี <laughs>
ไอ้สัตว์บ้า
แน่นอนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนจับไอ้สัส
เออกูล้อเล่น
กูชอบอยู่อย่างเดียวชอบดูดแหละ
รุน
เออเพราะว่ามันชิลดีแล้วก็มันไม่ค่อยทำลายสุขภาพมันสามารถแบบไอ้เหี้ยตื่นมาแล้วมันก็ทำงานได้เลยโอ้โหเลิกงานแล้วเพื่อน
ก็ เลิกนานเลยฮะ
เออพวกเราก็เหมือนพวกเราตอนวัยรุ่นเราใช้ไปเยอะแล้วไงเราก็อิ่มแล้วอ่ะ
เออ ใช่ใช่
อิ่มกับพวกนี้แล้วอ่ะแล้วก็
ไม่กล้านะกูไม่กล้าเล่นเลยนะ
เออกูว่ามัน
กูกลัวเล่นแล้วเดี๋ยวแม่งนอยไอ้สัส
<laughs> รู้กูว่าเราอิ่มมากกว่าเราเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วจุดสูงสุดของมันคืออะไรแล้วมันจะให้โทษอะไรมันเป็นคืออะไรเราพอแล้วอ่ะอืมเราก็ตอนนี้เราก็อิ่มตัวแล้ว
อิ่มอิ่มใช่เออ มันคืออะไรใช่ ใช่ ใช่ใช่ แก่สุดแก่สุดในชีวิต แก่สุด
แก่สุดแก่สุดเหรอไม่เคยถึงสี่สิบ
ไม่เคยเหรออ้าวไอ้เหี้ยอย่างนี้กูชนะมึงแล้วดิ
ไม่เคยว่ะยังไม่เคย รอรอรอเด็ดไหมเด็ดไหม
เออ ทำโอ้โหเหี้ย
กูว่าเขาน่าจะเด็ดนะเพราะเขามีประสบการณ์มีอะไรใช่ไหม
แก่แก่นี่แม่งเหนียวมันมากเออไม่ของมึงมึงเคยอายุมากสุดเท่าไหร่เอาจริงไม่เคยถึงสี่สิบ
สามสิบห้าป่ะ
โอ้โหเหี้ยกำปั้นแม่งได้ของดีนะ
สามสิบสี่สามสิบห้าป่ะ
เออเออ
แต่เฉลี่ยแล้วกูน้อยกว่ามึงไงมึงนัดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
กูน้อยกว่ามึงเยอะมึงก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเยอะกว่ากูไอ้เหี้ย
เย็ด เออ